คิดบวกเนี่ยบางครั้งมันก็เหมือนกับว่าโลกสวยเกินไปหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงเนี่ยแล้วเราจะไปคิดลบไปเยอะแยะเพื่ออะไร ถ้าเรามองในมุมหนึ่งนะครับก็มันก็จริงนะการคิดบวกเนี่ยหลายๆครั้งเวลาเราเห็นคนพูดถึงว่าเฮ้ยเราต้องคิดบวก เราต้องคิดดีเงี้ย มันแลดู <tsk> มันจะเป็นไปได้เหรอชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปได้จริงหรือเปล่า แต่ในแง่ของด้านจิตวิทยาและการทำงานของสมองเนี่ยผมว่ามันก็มีหลักการนะ มันก็มีหลักยึดว่าคนที่มีความคิดบวกนะแต่ไม่ใช่คิดบวกบนท่ามกลางของการหาเหตุผลเพื่อมาหลอกตัวเองนะไอ้พวกนั้นเราเรียกว่า self deception แต่การคิดบวกบนพื้นฐานที่ มีหลักการและมีเหตุผลเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยสามารถไปต่อได้ แต่ในวันนี้เพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยมันกระจ่างมากขึ้น และเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นเนี่ย ผมอยากจะพาพวกเราเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยพลังการคิดบวก กับเทคนิคอันนึงนะครับที่เราเรียกว่า AI แต่ AI นี้ไม่ใช่ Artificial Intelligence มันเรียกว่า Appreciative Inquiry นั่นเองนะครับ เรื่องนี้ ผมได้ยินมานะเทคนิค AI เนี่ย มาสัก 7-8 ปีแล้วนะฮะจากอาจารย์ท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามนะอาจารย์ปิญโยนะครับ ก็ผมก็งงนะตอนแรก AI มันคืออะไรเว้ย <laughs> เราก็คิดว่ามันเป็น artificial intelligence แล้วไปๆมาๆพอได้เห็นหลักการและเหตุผลว่าการ มีแนวคิดหรือว่าใช้ AI แบบ Appreciative Inquiry มันเป็นยังไงมันดียังไงที่ปรากฏว่ามันได้ผลเยอะนะ มันไม่ได้แค่เอามาใช้กับตัวเองได้อย่างเดียวนะการแก้ปัญหาในงานหรือว่าในบทบาทของการแก้ปัญหาองค์กรก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน วันนี้เราจะมาผนึกกำลังกับ เรื่องของเทคนิค Self Coaching ด้วยเราจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆเอาไปใช้กับการเปลี่ยนแปลงตัวเองกันนะครับ อ่ะเรามาเข้าสู่เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย AI กันวันนี้เลยละกันนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องการ พัฒนาตัวเอง แต่ว่า หลายครั้งมันก็ไปอยู่ในจุดที่เราต้องเลือกนะว่าเราจะไปพัฒนาจุดอ่อนหรือจุดที่เรามีปัญหาดีหรือเราจะไปพัฒนาจุดที่เป็นจุดแข็ง ดีนะครับคือถ้าพลังงานเรามีจำกัดมันต้องเลือกซ้ายหรือขวาเนี่ย มันอาจจะต้องตัดสินใจนะครับผมเชื่ออย่างนี้ว่าถ้าเราอายุยังน้อย แล้วเรารู้ว่าจุดอ่อนเราคืออะไรเนี่ย การแก้ปัญหาจุดอ่อนตัวเองเนี่ยด้วยเวลาที่มีเยอะ ด้วยทรัพยากรที่มีพอสมควรหรือยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีทรัพยากรไม่จำกัดอันนี้ยิ่งดีใหญ่ คุณควรแก้จุดอ่อน แต่ถ้าเกิดว่าอายุอานามเนี่ยเลยมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย อายุเริ่มเหลือน้อย <laughs> เวลาเหลือน้อยลง มันไม่มีเวลา ที่เราจะมาโฟกัสในการแก้ปัญหาจุดอ่อน สิ่งที่เราทำได้เราต้องไปมุ่ง เรื่องจุดแข็งเราดีกว่าต่อยอดซึ่งถ้าเกิดว่าจะเอาต่อยอดจุดแข็งในโมเดลที่น่าสนใจก็คือ SOAR โมเดลนะซึ่งพูดไปแล้วใน คลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ SAW Model แต่วันนี้ AI จะมีความแตกต่างจาก SAW Model นิดนึงก็คือว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหา การที่เรามี self-doubt ในจิตใจหรือเป็นการแก้ปัญหาคนหลายๆคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีสิ่งดีๆอะไรในตัวเลย แนวทางของ AI เนี่ยหลักการของมันก็คือว่าเป็นการตั้งคำถามกับตัวเราเองนั่นแหละ เพื่อค้นหาสิ่งดีๆ ที่เราอาจจะเคยหลงลืมไปแล้ว แล้วเอาสิ่งดีๆเหล่านั้นนะดึงมันออกมา แล้วก็ต่อยอดสร้างพลังบวก เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ แทนที่เราจะมาถามตัวเองแบบเดิมๆ ซึ่งเป็น negative ว่าเฮ้ยเราผิดพลาดในเรื่องนี้ตรงไหนแหมมันก็ท้อแท้เนาะนึกถึงสถานการณ์นะเราเพิ่งพลาดมา เราเพิ่งโดนตำหนิมาอย่างเงี้ยเราเพิ่งโดนด่ามาเนี่ย ไปถามตัวเองว่าเราพลาดตรงไหนบางทีมันเหมือนเป็นการตอกย้ำเกินไปนะอารมณ์มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าโจมตีจุดที่มันอ่อนแอของตัวเองอยู่แล้วด้วยนะฮะงั้นเราต้องเปลี่ยนหลักการ AI ก็คือต้องหมุนไปอยู่ในแดนบวก ต่อให้พลาด ตั้งคำถามใหม่ อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีนะครับ แล้วก็เราเคยประสบความสำเร็จในเรื่องไหนมาก่อนบ้างนะ แล้วเราจะสามารถนำจุดแข็งของเราเนี่ยไปพัฒนาอย่างไรได้อีกนะซึ่งโดยสรุปนะ แนวคิดของ AI เนี่ย เน้นเรื่องขยายจุดแข็ง หาจุดแข็งเจอขยายจุดแข็ง และเอาไปสร้างโอกาส แต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่องของการแก้ไขจุดอ่อนนั่นเองนะงั้นเรามาเซตให้ทำความเข้าใจกันเรื่องนี้ก่อนนะครับอ่ะลงไปในลึกในรายละเอียดกันอีกสักเล็กน้อยเพื่อความเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นตะลุยการใช้ AI เทคนิคกับตัวเราเองนะครับ อย่างที่บอก AI ไม่ใช่ Artificial Intelligence มันคือ Appreciative Inquiry นะครับ เป็นแนวคิดที่ช่วยให้เรานะครับ พัฒนาตัวเองนะฮะ โดยใช้ทรัพยากรหรือพลังหรือศักยภาพที่เรามีอยู่แล้ว แทนที่จะไปโฟกัสที่จุดอ่อนหรือข้อบกพร่องนั่นเอง โดยหลักๆ กระบวนการของ AI เนี่ยเขามีทั้งหมด 5 ขั้นตอน เขาเรียกว่า 5D D-Dog นะ D-Dog นะครับแหมชื่อ D-Dog พอพูดถึง D-Dog ปุ๊บก็ลางไม่ค่อยดีซะละ <laughs> ไม่ใช่ คือกระบวนการ 5D เนี่ยมันแบ่งตามเป็นภาษาอังกฤษเนาะเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการในการค้นหาศักยภาพของตัวเราเอง แล้วก็สร้างแผนอนาคตที่ดียิ่งขึ้นนะครับ กระบวนการ 5 ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างนะฮะ 1 D ตัวแรก define define ก็คือเป็นการกำหนดเป้าหมาย เช่น เราอยากจะพัฒนาตัวเองด้านไหนนะครับ ตัวที่ 2 discovery นะครับ ค้นหาสิ่งที่เราทำได้ดี อะไรคือจุดแข็งและความสำเร็จของเรานะครับ ในอดีต ตัวที่ 3 Dream นะครับ ก็คือฝันนั่นเองนะ จินตนาการถึงอนาคตภาพที่เราอยากเห็น ที่เราต้องการจะเติบโตในทิศทางไหนแบบไหนเป็นต้นนะครับ ตัวที่ 4 ตัว D ตัวที่ 4 ก็คือ Design นะฮะ ออกแบบแผนพัฒนาตัวเอง ออกแบบวิธีการ ออกแบบหาหนทางทำยังไง มันจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้นะครับ ตัวสุดท้ายตัว D Delivery นะครับ ลงมือทำปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทำยังไงดีนะ ให้สิ่งที่ออกแบบมาแล้ว แผนมีแล้วเนี่ยทำให้มันเป็นนิสัย ให้มันมีความยึดติดเป็นพฤติกรรมให้มันยั่งยืนไปเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ พร้อมแล้วไปกันเลยแต่ละขั้นตอนนะครับ ผมจะมี ไกด์คำถามแนว self coaching นะ ให้แต่ละขั้นตอนของพวกเราเนี่ย สามารถเอาไปทำได้จริงนะครับ เราจะเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันก่อนเลยแล้วกันก็คือตัว define นะฮะ D ตัวที่ 1 define กำหนดสิ่งที่เราต้องการจะพัฒนากันนะ เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอยากพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรนะครับ คำถามถัดมา สิ่งไหน ที่เราทำแล้วเนี่ย เรารู้สึกภูมิใจ และอยากทำให้มันดีขึ้นไปอีก คำถามพวกนี้นะครับ ฟังคำถามแล้วก็ลองจด เขียนออกมานะว่าคำตอบที่ได้มันเป็นอะไรนะครับ เช่นบางคนเนี่ยอยากจะพัฒนาทักษะการพูดนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าการพูดการ present ดีนะครับ มันช่วยเขาก้าวหน้าในอาชีพได้เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ มีคนอีกเป็นจำนวนมากนะ ที่เป็นคนที่มีความสามารถและมีความเก่ง แต่ ตกม้าตาย ด้วยการที่ไม่มีทักษะในการนำเสนอที่ดีพอ แล้วเวลาคุยไปลึกๆเนี่ย เหมือนผมได้มีโอกาสได้โค้ชน้องๆหลายๆคน ค้นพบว่าปัญหาคล้ายกันในสังคมบ้านเราก็คือว่า กลับไปมองว่าการที่ เป็นคนพูดเก่งนำเสนอดี มันเหมือนกับเป็นการสร้างภาพอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการโอ้อวดอย่างเงี้ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะน้องๆเหล่านี้มีผลงานมีของ ที่สามารถเอามานำเสนอได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดด้วย แต่กลับไปยอมแพ้ในการสร้าง อคติหรือมายาคติ ด้วยการที่ไม่อยากเห็นภาพตัวเองคล้ายกับภาพของคนที่ไม่มีผลงาน แต่พูดเก่ง present ดีเป็นต้นไม่เอาไม่เอา เราต้องเป็นคนคนนั้นสิ แต่เราดีกว่าไงเพราะเรามีความสามารถนะครับไปกันต่อนะฮะกับขั้นตอนที่2 Discovery นะฮะค้นหาสิ่งที่เราทำได้ดีนะครับ คำถามที่เราต้องถามตัวเองเนาะก็คือว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จมาแล้วบ้าง ที่มันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายนี้สมมุติว่า เหมือนเดิมนะเราอยากจะพัฒนาทักษะเรื่องของการพูด พูดต่อหน้าคนเยอะๆ present ต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย มันก็ต้องนึกถึงในอดีต มันอาจจะมีบาง moment บางจังหวะ บางสถานการณ์ที่เราเคยทำได้ดีก็ได้นะครับ เช่นอาจจะเป็นช่วงแรกของการทำงาน ช่วงหนึ่งชีวิตของการเป็นนักศึกษาเป็นต้นนะครับ คำถามถัดมาจุดแข็งของเราคืออะไรนะฮะ แล้วก็คนรอบข้างมักบอกว่าเราเก่งเรื่องอะไรนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยสโคปจุดแข็งของเราเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น เราอ่ะเป็นคนที่อธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่ายๆได้ดีนะครับ แล้วเคยทำมาแล้วหลายครั้งกับคนกลุ่มเล็กๆ โดยเฉพาะเป็นคนสนิทแต่พอต้องพูดในวงที่มันใหญ่ขึ้น คนที่ไม่สนิทมันมีเยอะกว่า มันก็เลยอาจจะทำได้ไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าเราเริ่มเจอแล้วไงว่าเฮ้ยเราทำได้นะเว้ย เราเคยทำได้มาก่อน แต่เงื่อนไขมันต่างกันตรงที่กลุ่มมันเล็ก คนสนิทเท่านั้นเองมันเป็นสิ่งเล็กๆที่เราเคยทำได้ดีนะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเป็นร่องรอยในการเอาไปต่อยอดกันนะครับ มาต่อกันที่ขั้นตอนที่ 3 ตัว D ตัวที่ 3 ก็คือ Dream นะครับ ขอให้เราจินตนาการถึงตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเลย คำถามที่สำคัญคือ ถ้าเราพัฒนาทักษะหรือเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ภาพตัวเราเองมันจะออกมาเป็นแบบไหน นึกไปเลย จะเป็นนักพูดต่อหน้าคนเป็นพัน 2,000 3,000 อะไรก็ว่ากันไป คำถามถัดมา ถ้าเรามีทักษะนี้แล้วเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างไร โอ้โห คนตบมือกันให้แบบกราวเกลียว เติบโตในหน้าที่การงานก็คิดไปเลย visualize ไปเลยนะครับ และอะไรคือภาพของตัวเราในอนาคต ที่เรารู้สึกตื่นเต้นกับมันมาก นี่เห็นไหม อาจจะเป็นไปได้ว่าภาพที่เราอยากเห็นก็คือการอยู่บนเวทีที่มีคนฟังเป็นหลักพัน พูดแล้วมั่นใจ หรือภาพที่อยู่ต่อหน้าลูกค้าเสนอไอเดียแล้วลูกค้าชอบชื่นชมนะโอกาสหน้าที่การงานเติบโตก้าวหน้าได้เลื่อนตำแหน่งอะไรเป็นต้นนะครับ จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ visualization นะ หลักการที่เราคิดกับตัวเองเป็นบวก เราวาดภาพความสำเร็จของตัวเอง ใส่ให้กับตัวเราเองในสมองไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะสร้างแรงขับเคลื่อนนะครับ ให้เราเดินหน้าต่อไปได้นะครับ แล้วเราจะเชื่อ พอเรา visualize ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเชื่อว่าเราทำได้ แต่ในทางกลับกัน visualization ในทางลบก็มีนะ ถ้าเราคิดกับตัวเองเป็นลบ สมองเราก็จะเชื่อว่าเราทำไม่ได้นะ มันก็หลักการเดียวกัน อยู่ที่ว่าเอาพลังบวกหรือพลังลบมาใส่ให้กับตัวเราเองนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 4 Design การออกแบบและพัฒนานะครับ การออกแบบแผนหลักการวิธีการนะครับ เราต้องมาถามตัวเองแล้วกันว่านะฮะ เรารู้แล้วสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราอยากเป็นนะ เป้าหมายเห็นชัดแล้ว เราจะทำอะไรได้บ้าง ด้วยวิธีการอย่างไร เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนี้นะครับ เราควรจะต้องฝึก พัฒนาทักษะอะไรเพิ่มเติมบ้าง เพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายตรงนี้นะครับ หรือใคร ที่สามารถช่วยเหลือสนับสนุนให้เราไปถึงเป้าหมายนี้ ได้เร็วได้บ้างไอ้คำถามข้อที่3นี่น่าสนใจนะ คือ ไอ้ใครที่ว่าเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของเจ้านายเพื่อนร่วมงาน หรือครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับ ที่เขาสามารถช่วยเหลือเราแนะนำเราสอนเราได้อย่างเป็นต้นนะครับ พวกนี้มันจะเป็นการที่เราเอาคำตอบเนี่ย ไปเตรียมเพื่อการสร้างแผนพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะขั้นตอนที่ 5 deliver นะครับ ก็คือลงมือทำ แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมว่า 5 เนี่ยสำคัญนะ เพราะ 4 ทำมาดีนะ 1 2 3 4 เนี่ย แต่ ในท้ายที่สุดไม่ทำ 5 ก็คือเท่ากับ0นะครับ งั้น ไอ้ขั้นตอนที่ 5 เนี่ยก็ต้องมาถามตัวเองต่อว่า เราจะสามารถสร้างนิสัย ที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องได้อย่างไร แล้วก็ต้องมีตัววัดผลด้วย เราจะสามารถวัดผลลัพธ์ ความก้าวหน้าของตัวเราเองในเรื่องนี้อย่างไรได้บ้างนะครับ และสุดท้าย เราเตรียมรางวัลอะไรให้กับตัวเองบ้าง เมื่อบรรลุเป้าหมายเป็นต้นแน่เนี่ย มันก็ต้องมีการ หาวิธีการลงมือทำให้ได้อะนะทักษะเรียนรู้อะไรมาไม่เท่ากับเอาทักษะที่เรียนรู้ไปพิสูจน์ตัวเอง มันต้องหาเวทีนะครับ มันต้องหาพื้นที่ในการลอง เช่นจะฝึกพูด กับตัวเองหน้ากระจก อันนี้มันก็เบเบใช่ไหมอาจจะต้องฝึกพูดในที่ประชุมวงเล็กๆ แล้วก็วงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นต้นก็แล้วแต่เราจะออกแบบเนาะนะครับ ก็นี่ก็เป็น 5 กระบวนการของAppreciative Inquiry นะครับ ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย เห็นกันให้ชัดๆ เปรียบเทียบนะวิธีการแก้ปัญหาเดิมๆ เรามองหาแต่จุดอ่อน แต่ก็ เรามาใช้ AI เนี่ย Appreciative Inquiry เนี่ยก็คือจะเริ่มมองหาแต่สิ่งที่ทำได้ดีก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบเดิม คิดจะแก้ไขข้อผิดพลาด แต่ว่าถ้าเป็น AI ก็คือขยายความสำเร็จท่ามกลางความผิดพลาดให้มัน เด่นเข้าไปต่อยอดมันขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆก็เน้นการจัดการปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็น AI ก็คือเน้นค้นหาโอกาสนะครับ ถ้าเป็นแบบเดิม ก็เน้นหาสิ่งที่ขาด แต่ถ้าเป็น AI ก็คือเน้นสิ่งที่มีให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นการแก้ปัญหาแบบเดิมมันเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองเหมือนตอกย้ำความผิด ในใจเข้าไปอีก แต่ถ้าเป็น appreciative inquiry มันจะเป็นการดึงตัวเองลุกขึ้นมาใหม่ สร้างแรงบันดาลใจ ต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีอยู่แล้ว ให้มันดีไปกว่าเดิม รอบหน้ามันก็จะได้ไม่ผิดพลาดอีกเป็นต้นนะครับ งั้น AI เนี่ยเทคนิคนี้นะครับ หรือว่า appreciative inquiry เนี่ยมันทำให้เรามีพลังบวกนะครับ รู้สึก กระตือรือร้น แล้วก็รู้สึกที่อยากจะสู้ต่อไป มากกว่าที่จะตอกย้ำตัวเองนั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะฮะ 5D Model Define Discovery Dream Design Deliver ถือเป็นอีกหนึ่ง โมเดลนะครับ เอาไปลองใช้กันดูแล้วกัน เพื่อจะได้เปลี่ยน พลังบวก จากศักยภาพที่เรามี ให้ออกมาเป็นความสำเร็จ ฝากไว้นะฮะ คิดเห็นอย่างไร แลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็แชร์กันมาได้ ขอให้โชคดีนะครับ